วันนี้นะคะพี่เดี่ยวมาถึงพรชัยเลยค่ะ จากลูกค้านะคะที่ใช้ฟิลเลอร์ แล้วก็ทักน้องเอมมาในช่อง
ช่องเจนุชพรชัยค่ะ
ค่ะ ในช่องเจนุชพรชัยนะคะ วันนี้นะคะ พี่เดี่ยวก็มาเอาฟิลเลอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รบกวนพี่เดี่ยวเล่าให้ฟังหน่อยที่ไปที่มาของการใช้ฟิลเลอร์ค่ะ
เริ่มต้นจากฟิลเลอร์ครับพอดี นำฟิลเลอร์ไปรองพื้นอ้อยครับรองพื้นปลูกอ้อยใช่ไหมครับแล้วทีนี้
อ๋อ
พอฟิลเลอร์เหลือนะครับก็เลยเอามาลองใส่ต้นไม้ข้างบ้าน เป็นมะม่วงผลไม้ต่างๆข้างบ้านนะครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าประมาณสัก3-4 วัน
ค่ะ
ใบมันเขียวขึ้นเขียวแล้วทุกวันนี้ยังเขียวอยู่เลยครับประมาณผ่านไปประมาณสัก2 เดือน เพราะว่ามันเขียวนานแล้วทีนี้ผมก็เลยวันนี้อยากจะมาเอาฟิลเลอร์เนี่ยไปใส่ส้มโอเพราะผมปลูกส้มโอทับทิมสยามไว้ประมาณ400ต้นครับ
อ๋อ ใช่ อ๋อ
ครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะฟิลเลอร์ไม่ใช่ใช้ดีแต่ในข้าวในอ้อยในมันนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าพืชไหนๆนะคะฟิลเลอร์ก็ใช้ดีจากปกตินะคะกระสอบหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายกันใบเทาเลยนะคะ แต่พรชัยเอามาให้เกษตรกรใช้นะคะ ในราคาที่เข้าถึงได้ และเร็วๆนี้กำลังจะวางจำหน่ายทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ ติดตามฟิลเลอร์ได้เลยนะคะ เกษตรกรไทยต้องได้ใช้ของดีกับฟิลเลอร์เสือลุยไฟเกษตรค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่เดี่ยวมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ครับผมครับ
เข้าชมสวนส้มโอของพี่เดี่ยวด้วยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะคะ สวนของพี่เดี่ยวที่ปลูกส้มโอ 400 ต้นที่จัตุรัสค่ะ รอชมคลิปหน้าได้เลยค่ะ
นะครับ